สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาเล่าบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่า ได้เลิกเริ่มแล้ว รับสมัครสมาชิกชาวสวนยางทั่วประเทศนั่นเองครับ คุณสุนทรตีฆ้องเปิดรับสมัครชาวสวนยางทั่วประเทศ ชูแก้ไขสิทธิสองบัตร สีชมพู กับสีเขียวต้องสิทธิเท่าเทียมกัน ปลดแอกหนี้สินเน้นสวนยางยั่งยืนทางรอดของเกษตรกรไทยนั่นเองครับ ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายสุนทรรักรงค์เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย หรือสคยท และกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ได้เผยกับฐานเศรษฐกิจว่าวันนี้ทางกลุ่มสคยท เปิดรับสมัครเกษตรกร สมาชิกสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วยวัตถุประสงค์ที่ผมต้องการจะสื่อสารข้อมูล แผนงาน โครงการ กิจกรรม และนัดหมายการเดินทางไปพบปะพูดคุย พี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศ ผ่านช่องทางนี้ ยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนของสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทยนั่นเองครับ ก็คือมีว่า หนึ่ง สิทธิเกษตรกรชาวสวนยาง อาทิ สิทธิการขึ้นทะเบียนการเป็นเกษตรกรชาวสวนยางตามมาตรา สี่ พรบการยางแห่งประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของพี่น้องชาวสวนยางบัตรสีชมพู สิทธิการใช้ประโยชน์ที่ดินตามกฎหมาย ภายใต้มติครม. ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของพี่น้องชาวสวนยางที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์และสิทธิ์ คนกรีดยางและก็มาตรฐานวิชาชีพคนกรีดยางนั่นเองครับ สอง ก็คือสวัสดิการเกษตรกรชาวสวนยาง เช่นกองทุนสวัสดิการชาวสวนยางแบบสมัครใจจ่ายสมทบลักษณะสังคมสวัสดิการ สาม การขับเคลื่อนสวนยางยั่งยืนเพื่อยกระดับรายได้และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางนั่นเอง สี่ อุตสาหกรรมใต้ถุนเช่นการแปรรูปยางขนาดครัวเรือนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางรายย่อยและคนกรีดยาง และ ห้า การแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรชาวสวนยาง ใครสนใจสามารถลงทะเบียนได้ อันหนึ่งปัจจุบันกลุ่มสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยาง ในกลุ่มนี้มีทั้งหมดก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนั่นเองครับ นี่ก็คือเรื่องราวข่าวดีๆที่เรามานำเสนอให้แก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันว่าน่าจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองไปตรึกตรองดูแล้วก็ให้รีบสมัครกันเลยนะครับผมคืบหน้าจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้เรื่อยๆไปตลอดนะครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ